ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับยูกินะวันนี้ก็จะมาสอนทุกคนนะครับทำฟาร์มปลาใน Minecraft นะครับ สามารถใช้ได้ทั้ง Minecraft Java แล้วก็ Minecraft Bedrock PE แล้วก็ Bedrock PC เลยนะครับผมเป็นฟาร์มปลาที่ จะใช้คำว่าอัตโนมัติไหมก็คงไม่ได้ 100% เพราะว่า เราต้องอยู่ในเกมแล้วก็ AFK ไว้นะครับ แล้วก็ต้องทำบางอย่างกับฟาร์มด้วยก็คือเราต้องตกปลาไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับผมแต่มันมีวิธีทำให้สบายอยู่นะครับโอเคงั้นเราจะเรียกฟาร์มว่าแบบเป็นฟาร์มปลามินิมอลนะครับผม ที่ได้ผลดีมากๆนะครับที่มีประสิทธิภาพมากๆนะครับดีกว่าไปตกตามท้องทะเลนะครับผม <coughs> โอเคคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปแรกนะครับก็เลยอาจจะแบบว่า พูดติดขัดบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะครับผมอะไรที่แบบติดขัดไม่ดีตรงไหนก็แนะนำกันได้โอเคนะครับเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมเดี๋ยวฟาร์มปลาที่ผมจะมาสอนวันนี้นะครับหน้าตาลักษณะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็คือบางคนอาจจะรู้แล้วแหละเพราะว่ามีคลิปใน YouTube อะไรล่ะนะฮะ YouTube ทั่วๆไปนะครับสอนแล้วนะครับผมซึ่งผมก็ได้ วิธีมาจากคลิปของ YouTube นะครับผมนั่นแหละนะแต่ว่าเอามาดัดแปลงนิดหน่อยนะครับให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นซึ่งมันมากขึ้นไหมมันก็มากขึ้นนั่นแหละคือเอาเป็นว่ามันสะดวกมากขึ้นแล้วกันนะครับโอเคนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับในการ ทำนะครับมีแค่นี้เลยนะครับผมมีไม่มากนะครับมีปลานะครับที่อยู่ในถังนะ คลิปนี้ผมจะรวบรัดนิดหนึ่งนะครับผมจะไม่สอนวิธีไปจับปลานะครับ ใครเล่น Minecraft ก็น่าจะรู้วิธีการจับปลากันอยู่แล้วนะเพราะว่า มันก็เป็นเบสิกพื้นฐานอยู่แล้วนะครับก็แค่เอาน้ำใส่ถังนะครับไปตักน้ำให้มีในถังแล้วก็ ไปตักปลาอีกรอบหนึ่งนะครับเหมือนตักน้ำนั่นแหละนะครับแค่ตักน้ำแล้วตักปลาง่ายๆเลยนะครับผมแล้วก็นะครับก่อนที่จะสร้างนะครับเราก็ต้องดูตัวแปรด้วยมันมีไม่ว่าเรา ไม่ใช่ว่าเราจะไปสร้างที่ไหนก็ได้นะครับอันนี้ไม่ใช่นะ เราต้องดูพื้นที่ให้ดีนะครับผมซึ่งพื้นที่เนี่ยถ้ายิ่งเปิดโล่งนะครับผม อยู่ในแบบเนี้ยแบบที่ของผมทำเนี่ย ก็ยิ่งดีนะครับผม ปลอดโปร่งนะครับข้างบนไม่ปิดบังอะไรนะครับ ซึ่งเราสามารถ ปิดแบบนี้ได้นะครับผมแต่ว่าข้างบนตรงเนี้ยนะครับ 3x3 เนี่ยก็คือต้องโล่งนะครับผมแล้วก็ทำเลนะครับก็ต้องขอแบบโล่งๆแบบเนี้ยก็คืออยู่ตามป่าอยู่อะไรแบบเนี้ยจะดีนะครับผม ถ้าเราไปสร้างในใต้ดินอย่างเงี้ยประสิทธิภาพมันจะลดลงถามว่ายังใช้งานได้ไหมใช้ได้นะครับแต่ประสิทธิภาพลดลงนะครับ แทบจะแบบเป็นการตกปลาธรรมดาไปเลยนะครับผมอันนั้นก็สามารถเอาไปทำใช้ได้แหละในกรณีในทุยนะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูอีกทีนะครับในกรณีที่แบบเราอยาก AFK พร้อมกับทำอย่างอื่นไปด้วยเดี๋ยวผมจะพาไปดูหลังคลิปเนาะเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาสร้างก่อนเลยเดี๋ยวผมจะขอใช้พื้นที่ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมเป็นพื้นที่สร้างนะครับเอาข้างนอกดีกว่าขี้เกียจเผื่อน้ำมันไหลนะครับผม มานี่ก่อนขอจัดการมอนสก่อน มันจะเกะกะนะครับลูกหูลูกตานะครับผม โอเคนะ เดี๋ยวผมจะเอาเป็น ตรงนี้เลยแล้วกันนะโล่งๆตรงนี้นะครับทำเลดีๆนะครับผมแต่การสร้างเนี่ยก็ระวังนิดนึงนะครับเวลาเรา AFK หรือเราสร้างอยู่เนี่ยอาจจะมีมอนส์มา ทำลายความสุขของเราได้นะครับ โอเคก่อนอื่นเลยนะครับผม ก็เตรียมของ ให้ผมเตรียมของก่อน เดี๋ยว Intel ต่างๆเนี่ยผมจะลงไว้ไม่ใช่ดิเดี๋ยวบอกท้ายคลิปแล้วกันนะครับก่อนอื่นก็เตรียมของที่เราจะสร้างนะครับเข้าช่องก่อน นะฮะโอเค นี่น้ำเอาไว้ก่อนนะครับผม เริ่มแรกนะครับให้เรา วางกล่องนะครับซึ่งผมแนะนำ ให้เอากล่องไว้ใต้แบบนี้นะครับผม1บล็อกนะครับเพราะว่าเราจะทำการวาง ตัวนี้นะครับผม hopper นะฮะให้หันไปหากล่องนะครับให้มันทิ่มเข้ากล่องเพราะว่าเราจะเอาของโหลดเข้าไปในนี้เอาของโหลดเข้าไปในกล่องนะครับผม จากนั้นนะครับให้ กดย่อนะครับผมแล้วก็วาง รั้วไว้ข้างบนแบบนี้นะครับผม ต่อด้วยวาง เพจนะครับแป้นเหยียบนะครับไม้ แบบนี้ โอเคหลักการทำงานมันก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับต่อไปนะครับผมให้เราวางบล็อก slab นะครับผม ข้างบนนะครับผมเล็งตรงบนไม้ให้มันอยู่เหนือแบบนี้นะครับผมบล็อกแรกแต่ให้อยู่ด้านบน นะครับผม เหมือนกันกับ ไม่ใช่นะครับผม ต่อไปนะครับให้เราวาง บล็อกเต็มตรงนี้ นะครับ หรือจะเอาเป็นบล็อกอะไรก็ได้ก็คือต้องวางข้างหลังนะครับผมแบบนี้นะครับง่ายๆเลย โอเคต่อไปนะครับเอ้าผมลืมกล่องนะครับผมกล่องผมอยู่ไหนอะ กล่องผมวางไปแล้วลืมขออนุญาตนะครับผมขออภัยในความ ไม่พร้อมด้วยนะครับคลิปแรกก็ลองดูเฉยๆนะต่อไปนะครับให้วางกล่องตรงนี้ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ต่อไปเลยนะครับบล็อก slab นะครับผม ก็ให้วาง บล็อก2นะครับจากพื้นที่เรายืนเนี่ยแต่ให้วางด้านล่างนะครับ คลิกใส่กล่องกดย่อคลิกใส่กล่องแบบนี้ได้เลยนะครับง่ายๆนะ ต่อไปนะครับให้เราวางบล็อกนะครับ ตรงข้างๆกล่องข้างล่างตรงนี้ โอเค วางเป็น2บล็อกนะครับผมบล็อกนี้ไม่เกี่ยวนะครับเราวางเพื่อที่เราจะติดนะครับผมไอตัว ไอ้นี่นะครับผมเขาเรียกว่าอะไรอะ ladder เอ้ย trap door นะครับไม่ใช่ ladder ขออภัย ให้เราวางข้างล่างนะครับของบล็อก2บล็อกที่เราจะไม่ใช้เนี่ยเพื่อเราที่จะเปิดขึ้นนะครับผมตอนนี้มืดแล้วนะครับก็ต้องทำไปแล้วก็ระวังไปด้วย โอเค วางตรงนี้นะครับผมวางมุมนี้วางมุมนี้แล้วก็เปิดเข้าไป ปิดเข้าไปนะสิแล้วก็วางตรงนี้อีกอันนึงนะครับผมปิดเข้าไป แล้วเราก็มาทุบนะครับผม บล็อกที่เราจะไม่ใช้ออกปุ๊บเราก็ได้ลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับง่ายมากนะ โอเคต่อไปนะครับสิ่งที่ต้องวางก็คือเป็น iron trapdoor นะครับ ให้เรานะครับอันนี้ต้องสำคัญนิดนึงนะครับต้อง ละเอียดนิดนึงก็คือเราต้องวางให้ถูกมุมอันแรกนะครับให้เราวางมุมนี้นะครับผมให้วางไปด้านบนของ เพจนะครับผมตรงนี้ ให้วางไปด้านบน เราคลิกขวาไปเลยนี่นะครับผมคลิกขวาด้านบนก็จะได้ลักษณะแบบนี้เพจก็จะลอยอยู่ อะไรเสียงอะไร ต่อไปนะครับผมให้เราวางเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะครับ ตรงไหนตรงนี้นะครับผมบนกล่องเนี่ย ขึ้นมาปึ๊บปึ๊บอุ้ย อยากจะมีธนูเหลือเกินมาดิมาเอ้า จะทิ่มแต่เสือกโง่อีกมา นี่เอาตีไม่โดนช่างมันนะครับต่อเลยนะครับขาดตอนนะฮะหลังจากที่เราวาง2บล็อกแล้วนะครับผมให้เรามายืนมุมนี้นะครับมุมข้างๆนะครับเฉียงกับบล็อกที่เราวางไปเมื่อกี้ และให้วาง trapdoor iron trapdoor นะครับผมตรงมุมนี้นะครับมุมไกลนะครับด้านบน จึ๊บก็จะได้ลักษณะแบบนี้บล็อกนี้เราทุบทิ้งได้เลยนะครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับโครงสร้างของบล็อกเราก็เสร็จแล้วนะครับผมเฮ้ยไม่ใช่โครงสร้างของที่ตกปลาเราก็เสร็จแล้วนะครับผม ก็ ออกมาในลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ ต่อไปเลยนะครับผมเฮ้ยยังไม่เสร็จดิอ่ะเหลืออีกนิดนึงขออภัยนะครับ เรา ต้องวาง บล็อก slab นะครับผมตรงนี้ด้วยด้านบนปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับผมแล้วให้ทุบด้านล่างออกนะครับเหลือไว้แค่ด้านบน โอเคเรียบร้อยอันนี้คือเรียบร้อยเรียบร้อยจริงๆนะครับสำหรับโครงสร้าง เราก็จะได้ลักษณะหน้าตาแบบนี้ โอเคบล็อกนี้ไม่เกี่ยวนะผมเอาเหยียบขึ้นมาเฉยต่อไปนะครับถึงคิวของปลานะครับผม แนะนำว่าปลาเนี่ยให้ตักมาสัก 4-5 ถังนะครับผมมาให้พร้อมนะ โอเคต่อไปนะครับให้เราวางน้ำนะครับกดย่อนะครับแล้วก็ วางโอ้ ข่านี่ ห่วยนี่แหละครับความ <laughs> ที่เราเป็นโหมด survival นะครับแล้วเราก็มาสร้างนะฮะก็จะลำบากนิดนึงให้ว่า ให้วางน้ำบนกล่องนะครับผมให้วางน้ำใส่กล่องนะครับผมกดย่อแล้วก็วางไปก็จะได้ลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับผม ต่อไปนะครับให้วางปลาเข้าให้วางปลาเข้าไปนะครับตรงข้างกล่องนะครับคลิกมุมนี้ก็ได้นะ วางปลากดย่อเหมือนเดิมนะครับ ปุ๊บแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้แนะนำว่าปลาตัวต่อๆไปให้วางมุมเดียวกันเลยนะครับ วางปุ๊บ ปลาโอเคปลาก็จะอยู่ใน บ่อเรียบร้อยแนะนำให้ ใส่ไปหลายๆตัวหน่อยแล้วกันนะครับแต่เยอะเกินไปมันก็จะ ยังไงล่ะมันก็จะแบบ เด้งออกมานะครับ มานี่ดิมานี่ดี มานี่ดี มานี่ดี พวกนี้นะครับโอเคนะครับผมเราก็จะได้ที่ตกปลา auto นะครับ auto บวก manual นั่นแหละเพราะว่าเราต้องทำการคลิกด้วยนะครับซึ่งการคลิกเนี่ยผมจะไม่สอนแล้วกันนะ ผมจะอธิบายง่ายๆว่ามันเป็นอะไรยังไงแค่นั้นเองเดี๋ยวเราจะมาทดสอบเลยนะครับแนะนำนะครับผม ห่วย อะไรนักหนาวะ เริ่มหงุดหงิดแล้ว ผมแนะนำว่าให้ craft trapdoor มาอีกนะครับผมสักอันหนึ่งนะครับมาวางด้านล่างตรงนี้นะครับผมเพื่อที่เราจะแบบไม่เดินมุดเข้าไปใน ตรงเพจนะครับตรง trapdoor iron นะครับตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันเลยก่อนทดสอบนะครับขออนุญาตนะครับกำจัดไอ้โหเยอะเหลือเกิน4ตัวเลยเหรอถามจริง5ตัวเลยเหรอถามจริง พวกนายมาจากไหนกัน ลงมาดี นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับเบ็ดนะครับผมเราจะใช้เป็นเบ็ดธรรมดาก็ได้นะครับซึ่งตอนแรกผมใช้เป็นเบ็ดธรรมดานะครับทุกคนไม่ต้องห่วงเลยนะครับที่จะแบบว่าเฮ้ยเราไม่มีเบ็ดแบบดีๆเนี่ยมาตกเราจะได้ของดีไหมไม่ต้องห่วงนะครับผมคิดว่านะครับผมลองมาละเท่าที่ลองมาใช้เบ็ดธรรมดาสัก2อันเนี่ย ตกไปให้แตกสัก2อันไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับผมถ้าเราตกไปเรื่อยๆสัก2อันแล้วเนี่ย ผมคิดว่า มันจะตายแน่ๆไอ้ตัวพวกนี้มันจะตายแน่ๆนะครับผม เฮ้ยมันเกิดเรื่อยๆเลยเหรอถามจริงว้าวก็คือไม่นอนแล้วก็เกิดเรื่อยๆนะครับ ผมจะตายแล้วว่ะทุกคน ไม่ได้ตกปลาหรอกนะครับโดนตกเองซะแล้วนะฮะ ตามที่ผมบอกเลยนะครับว่า ใช้เบ็ด เฮ้ยไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วแบบนี้ไม่ดีแล้วจะตายเอาใช้เบ็ดนะครับเบ็ดธรรมดาเนี่ยตกไปเลยนะไม่ต้องซีเรียสนะว่าไม่มีเบ็ดดีจะได้ไหม ใช้ไปเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ไปดูผลพลอยได้ที่ผมได้มานะครับผม ให้เรานะครับวิธีการตกนะครับอันนี้ก็คือละเอียดนิดนึงวิธีการตกนะครับเราต้องเล็งไปที่บล็อกนี้ เล็งไปที่บล็อกนี้นะครับบล็อก slab นะครับข้างๆนะครับผม และ ให้เล็งไประหว่างกึ่งกลางระหว่างบล็อกกับ กล่องนะครับถ้าให้สังเกตดูดีๆมันจะมี เขาเรียกอะไรอะบล็อกนะครับผมเป็นแอร์ออกมาอย่างนี้นะครับผมเป็นอากาศนะครับผมเป็นขอบเขตของบล็อกเนี่ย ออกมา ออกมา ออกมานะครับผม ก็คือให้เรานะครับเล็งไปที่ไม้นะให้เป้าเนี่ย ไปที่ไม้นะครับผมให้อยู่บล็อกของไม้ แต่ว่าให้อยู่มุมนี้นะครับมุมที่เข้าไปหากล่องนะครับมันจะเป็นมุมที่แคบมากนะครับผมผมคิดว่าทุกคนอาจจะสังเกตเห็นอยู่หรือถ้าไม่เห็นนะครับ ง่ายๆเลย ตกไปจนกว่ามันจะติดนั่นแหละนะครับผม ให้เรายืนตรงนี้นะครับยืนให้ชนตรงนี้แล้วก็คลิกไปนะครับผมคลิกไปตรงมุมที่ผมบอกปุ๊บ ก็คือการทำงานของเบ็ดเนี่ยเบ็ดมันจะเข้าไปวางตรงที่ เพจตรงนี้นะครับผมมันก็จะทำให้เพจเนี่ยทำงานนะครับผมแล้วมันจะปิดประตูลงนะครับ โอ้ยตายซะมึงอ่ะ <laughs> มันก็จะปิดประตูลงแบบนี้นะครับผม ก็คือการที่เราปิดประตูลงเนี่ยมันทำให้ มีผลอะไรนะครับ มันเอาไว้เป็น auto นั่นเองนะครับอย่างที่บอกนะครับฟาร์ม auto นะฮะก็คือถ้าเราโดนตีถ้าเราคลิกไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นปะมันจะคลิกโดน trap iron นะครับซึ่ง trap iron เนี่ยไม่สามารถใช้มือเปล่าคลิกได้นะครับมันก็จะไม่มีผลอะไรนะครับเราก็สามารถคลิกแล้วตกไปเรื่อยๆแบบนี้ได้ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโครงสร้างนะฮะเนี่ยมันก็จะเร็วหน่อยนะครับในการตกปลาถ้าทุกคนสังเกตดูนะครับถ้าเป็นเบ็ดธรรมดาเนี่ยผมทดสอบมาแล้วนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ 10-15 วิโดยเฉลี่ยนะครับในการตกปลา1ครั้งที่เราจะได้แบบดึงปลาขึ้นมานะครับผม โอเคแต่ถ้าเป็นเบ็ดดีๆอัพเต็มแบบนี้นะครับผม ก็จะได้ประมาณเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 3-6 วินาทีเท่านั้นนะครับผม อันนี้คือเฉลี่ยเห็นป่ะทุกคน ถ้าทำเลดีนะแต่ถ้าไปทำใต้ดินหรือแบบทำเลไม่ดีอย่างเงี้ยต่อให้แบบว่า เบ็ดดีแค่ไหนก็นั่นแหละครับเหมือนใช้เบ็ดธรรมดาเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปทดสอบดีๆนะครับโดยที่ไม่มีไอตัวอะไรกวนใจนะครับบนบินบนฟ้านี่ให้ดูนะครับอย่างเช่นอยู่บนดาดฟ้านะครับซึ่งตรงนั้นอ่ะที่เราทำเสร็จอ่ะเราสามารถตกแต่งได้เลยนะครับผม แต่แนะนำวิธีตกแต่งนะครับให้เหลือ 3x3 ไว้3x3 ตรงกลางไว้นะครับนับศูนย์กลางจากกล่องนะครับผมแบบนี้นะครับ รอบๆก็สามารถตกแต่งได้ตามใจเลยนะครับแต่ว่าข้างบนเนี่ยให้เปิดโล่งไว้นะครับก็คือมันเป็นการทำงานของระบบมันนั่นแหละว่า ถ้ามีอะไรมาปิดมันจะแบบสภาพแวดล้อมมันจะไม่จำลองเหมือน บ่อปลาอะไรประมาณนั้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบนะครับเบ็ดทั่วไปกับเบ็ดที่ดีให้ดูนะครับแล้วจะไปให้ดูว่าผมเนี่ยได้อะไรบ้างซึ่งตอนนี้ผมตกไว้แล้วนะครับผม AFK ไว้นะครับสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ไปหาดูหนัง ดูการ์ตูนดูอะไรได้เลยนะครับผม โอเค ประมาณนี้ นะ มา เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับข้อแตกต่างระหว่างเบ็ดธรรมดากับเบ็ดenchant เต็มนะครับผมโอเคนะครับคลิกไป เอ้าขออภัยนะครับเนี่ยบางครั้งมันก็จะไม่ติดให้เราเล็งดีๆนะครับพอเราได้จุดแบบนี้แล้วเราก็สามารถ ใช้ได้เลยนะครับผม โอเค นี่นะครับเบ็ดธรรมดาก็จะใช้เวลาประมาณนี้นะครับสักพักหนึ่งประมาณ 10-15 วินาทีประมาณนั้นนะครับผมในการตกปลา1ครั้งโดยเฉลี่ยแต่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับตกไปเรื่อยๆนะครับเบ็ดพังตกไปจนเบ็ดพังสักอัน2อันเนี่ย เราก็จะได้สมุด enchant ดีๆมาไม่ก็เบ็ดดีๆมาแล้วนะครับเราก็เอาเบ็ดเนี่ยไปตีบวกทำเบ็ดดีๆได้ทุกคนน่าจะเล่นเป็นอยู่แล้ว นี่นะข้อแตกต่างของเบ็ดดีนะครับผมเบ็ดที่ enchant มาแล้วนะครับแป๊บเดียวเห็นปะไม่ถึง5วิด้วยซ้ำผมก็ได้ปลาแล้วนะครับเห็นไหม ถ้าเรามีเบ็ดดีเนี่ยเราก็สามารถ AFK ได้ของดีๆเยอะเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูผลพลอยได้กัน พอดีผมต่อ dropper ลงมานะครับผม copper นะครับไม่ใช่ dropper ลงมานะครับถึงตรงนี้นะครับเพื่อเป็นที่เก็บของเวลาผม AFK เนี่ยของเต็ม ของมันจะไม่ได้เต็มกล่องง่ายๆนะครับผมมีของเก็บของแบบ 1 2 3 4 5 6 6 กล่องเลยนะครับ ของที่ผมได้มานะครับก็จะประมาณนี้ซึ่ง สมุดเนี่ยผมเอาออกไปแล้วเนี่ยเห็นป่ะทุกคนเบ็ดเนี่ยมันได้มาอยู่แล้วนะครับถ้าเราได้เบ็ดมาเราก็แค่เอาไป ตีบวกตีบวกแนะนำเบ็ดเนี่ยให้มี mending ด้วยนะครับผม mending นะครับผมเพราะว่าเราจะตกปลาได้แบบ infinity เลยนะครับถ้ามี enchant mending นะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับปลาที่ผมตกมาได้อันนี้แค่เป็นส่วนหนึ่งที่ผม AFK แป๊บหนึ่งนะครับผมอันนี้นะครับเป็นสมุดหนังสือที่ผมได้จากการตกปลานะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคของพวกนี้เนี่ยเห็นปะเราก็จะได้ธนูดีๆมาใช้ด้วยนะครับ สมุดหนังสือธนูเพียบนะครับผม เต็มไปหมดเลยส่วนปลานี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับขึ้นชื่อว่าเป็นที่ตกปลาปลานี่ได้เยอะนะครับแต่ปลาเนี่ย ถ้ามาคิดดูแล้วนี่โอ้โห พอๆกับสมุดเลยนะแค่ปลามันมี stack นะครับ <laughs> โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนวิธีการทำให้ ตก auto นั้นนะครับผม มันต้องโหลดโปรแกรมนอกนะครับต้องใช้โปรแกรมนอกช่วยนะครับอย่างถ้าเป็น PE เนี่ยก็ให้ไปหาโหลดพวก auto click นะครับอย่างพวกกงพวก Grab อะไรนะมันใช้กันนะครับผมนะซึ่ง มันเป็น auto click นะครับไม่ใช่แบบว่า คลิกครั้งหนึ่งเองนะครับก็คือเราต้องทำการแบบเนี่ยคลิกอย่างเงี้ย เหมือนจิ้มหน้าจอไปเรื่อยๆนะครับให้คิดภาพง่ายๆเราจิ้มหน้าจอไปเรื่อยๆให้ไปโหลดโปรแกรมนั้นมานะครับในการใช้งานนะครับแล้วก็มากำหนดนะครับ ให้แบบความเร็วอยู่ที่ประมาณนี้ก็พอนะครับผมไม่ต้องเร็วมากไม่ต้องเร็วแบบอย่างเงี้ยเพราะถ้าอย่างเงี้ยบางครั้งจะไม่ติดนะครับผมให้เราเร็วประมาณนี้พอ นับไปประมาณ1วิ2ครั้งอะไรประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมเปิด auto click ของผมไว้ปุ๊บอันนี้ผมเปิดนะเนี่ยมันจะคลิกประมาณเนี้ยของผมอะมันจะติดทุกครั้งเลยนะครับแทบทุกครั้งเลย100ครั้งเนี่ยจะติดประมาณ95 ครั้งได้นะครับหรือ100ครั้งได้เลยนะครับก็คือจะไม่พลาดเลยการตกปลาจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมจะประมาณนี้นะครับสำหรับบนคอมนี่คงไม่ต้องพูดถึง โปรแกรมพวก auto click เนาะ ก็คือไม่น่าจะมีอะไรอธิบาย ยากมากเพราะว่าบนคอมเนี่ยใครที่เล่นเกมบนคอมน่าจะ คุ้นชินกับ auto click อยู่แล้วนะครับก็ไปหาโหลดได้เลย เดี๋ยวผมจะ ให้ดูตัวอย่างแล้วกันสำหรับ auto click ที่ผมใช้นะครับ ผมใช้เป็นเมาส์ของ Logitech ก็จะดีหน่อยใครที่ใช้เมาส์พวกที่แบบว่า มีโปรแกรม driver มาด้วยก็จะแบบสามารถใช้งานได้แบบว่าในตัว driver มันเลยแต่ถ้าใครไม่มีใครใช้เมาส์ธรรมดาทั่วๆไปโหลดได้นะครับอินเทอร์เน็ตมีให้โหลดเยอะแยะเลยพิมพ์ไปว่า auto click นะครับแค่นั้นเองนะครับผม โอเคก็จะเนี่ยผมก็จะเซตไว้นะครับผม auto click ผมก็คือคลิกซ้ายคลิกขวาลงนะครับผม ไปเรื่อยๆนะครับคลิกลงปุ๊บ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  ก็ปรับ delay อะไรเอานะครับแล้วแต่โปรแกรมของแต่ละคนโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างสำหรับฟาร์มที่ผมไปทำในใต้ดินนะครับซึ่งผมบอกว่าใช่มันได้ผลเหมือนกันแต่ว่ามันต่อให้เอาเบ็ดดีๆไปเนี่ยมันจะเทียบเท่าเบ็ดธรรมดาเลยซึ่งถ้าเราใช้เบ็ดธรรมดาเนี่ยมันก็จะยิ่งแบบนานไปอีกนะครับอันนี้ผมจะพาลงไปดูแล้วกันนะครับผมขออภัยในความล่าช้านะครับเพราะว่าผมเนี่ยเล่นแบบ survival นะครับเอาตัวรอดนะครับนั่นก็เป็นบ้านของน้องๆผมเองนะครับ โอเค ผมต้องใช้เวลาลงไปหน่อยนะครับ ทำไมบางคนถามว่าทำไมผมถึงแบบเอ้ยทำไมต้องไปทำใต้ดินด้วยอ่ะบางคนทำบ้านใต้ดินนะครับบางคนอยากทำใต้ดินเพราะว่ามันปลอดภัยนะครับ แต่บางคนเนี่ยอยากทำโล่งๆแบบผมก็ได้นะครับสร้างแบบผมเลยนะครับปิดบนไว้แบบผมก็จะปลอดภัยเหมือนกันไอตัวนั้นก็จะไม่มารังควานนะครับผมAFK ได้ไม่ว่ากลางวันกลางคืนนะครับแต่แนะนำให้สว่าง ทั่วๆนะครับ โอเคขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ อึ๊บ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  เรียบร้อยนะครับผม มา นี่นะครับ เป็นฟาร์มอีกฟาร์มของผมนะครับซึ่งทำใต้ดิน ที่ผมทำใต้ดินก็เพราะว่าผมเนี่ยมีฟาร์ม monster ด้วยผมเนี่ยจะให้ monster เกิดซึ่งการฟาร์ม monster เนี่ยใช่แหละมันได้เวลดีกว่าการตกปลานะครับมันได้เวลเร็วกว่าแต่ถ้าเทียบประสิทธิ์อะไรสิ่งที่ได้อะก็คือซอมบี้เนี่ยมันไม่มีโอกาสที่จะได้สมุด enchant นะครับหรือว่าอะไรดีๆเหมือนตกปลานะครับก็เลยกลายเป็นว่า ผมใช้ควบคู่เลยแล้วกันทำฟาร์มปลาด้วยช้าหน่อยนะครับ AFK ไว้ตรงนี้ให้ monster มันตกลงมาช้าหน่อยตกปลาช้าหน่อยแต่ เราก็จะมี EXP ดีๆใช้นะครับเป็น2เท่านะครับถ้าเทียบก็เกือบ2เท่านั่นแหละและโอกาสได้สมุด Enchant ดีๆด้วยนะครับผมนะครับเสียงอะไรอะนะก็คือเนี่ยผมก็ตกปลาไปใช่ไหมผมก็ได้ AFK มอนตกมาเรื่อยๆนะครับคือแบบผม AFK ไปกินข้าวไปทำอะไรต่างๆนานาเนี่ย ตกปลาไว้เราก็จะได้ของจากปลาด้วยนะครับกลับมาเราก็มาตี monster ต่อนะครับเพื่อที่จะเอาเลเวล แบบนี้เลยนะครับ บางคนก็อาจจะพอนึกภาพออกนั่นแหละของที่ได้ก็จะเหมือนกันนะครับพวกสมุด Enchant เนี่ยมันได้เหมือนกันนะครับแต่ผมเอาออกไปแล้วนะครับผมผมก็จะเอาไว้ประมาณนี้นะครับน่าจะเข้าใจกันเนาะโอเคก็เอาไปพลิกแพลงใช้สำหรับสถานการณ์ต่างๆใช้สำหรับฟาร์มตัวเองเอาได้เลยนะครับผม อ่ะคลิปนี้ก็น่าจะจบลงประมาณนี้แหละนะครับผม คือผมทำคลิปแรกผมไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วแต่ก่อนผมก็ทำ YouTube เหมือนกันก็ต้องขออภัยในการที่แบบ ทำนั่นทำนี่พูดขัดขัดพูดติดติดพูดติดติดขัดขัด ทำอะไรไม่คล่องบ้างนะครับผมก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาปรับปรุงในคลิปต่อไปแล้วก็ถ้าอยากจะแนะนำอะไรผมเนี่ยก็สามารถแนะนำมาได้เลยนะครับรับทุกคำแนะนำนะครับนะเม้นได้แต่อย่าหยาบคายเกินไปนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ต้อง จบไปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปบ๊ายบาย